คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ก็มีเรื่องราวของขบวนการค้ายาเสพติดรวมทั้งเรื่องราวของการฟอกเงินมาให้ได้ยินเป็นระยะระยะนะทั้งในกรุงเทพมหานครและก็ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับโดยเมื่อเร็วๆนี้ครับในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ได้มีการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดพร้อมยึดทรัพย์สามล้านบาทนะครับในเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ถือโอกาสที่ลงมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แถลงข่าวการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่รายนี้ด้วยครับที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาติส่วนหน้ายะลานะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้แถลงผลการจับกุมแอมเฟตามีน แปดแสน เม็ดนะครับไอซ์ สามสิบ กิโลกรัมพร้อมของกลางและผู้ต้องหาสำหรับการจับกุมครั้งนี้ก็สืบเนื่องเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ตรวจยึดกล่องพัสดุจำนวน สิบ ลัง ตรวจพบข้างในนะครับก็พบยาบ้า แปดแสน เม็ดไอซ์ สามสิบ กิโลกรัมบริเวณพงหญ้าริมถนนทางเข้านิคมอุตสาหกรรมฉลุงหมู่ที่สี่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ต่อมาเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้มีการจับกุมขยายผลผู้ที่มารับกล่องพัสดุทั้ง สิบ ลังได้จำนวน สาม คนก็คือนายวิรยุทธ์เหลือเล็กทศวิรัชวรกรนะครับอายุ สามสิบแปด ปีนายสรายุทธหรือปอนราหุงเศรษฐรินอายุ สามสิบเจ็ด ปีและนายทรงพลหรือโก้โสภาสิทธิ์อายุ สามสิบสี่ ปีทั้งหมดเป็นชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยจับกุมได้ที่ริมถนนเพชรเกษมตรงข้ามที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ขณะที่ทั้งสามคนมารับกล่องพัสดุดังกล่าวนะครับทั้งนี้ทั้งสามคนก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นกระทำเพื่อการค้าและการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับผู้ถูกจับกุมทั้งสามคนก็ทราบว่าเคยก่อโทษในคดียาเสพติดเพิ่งพ้นโทษมาได้ระยะหนึ่งสำหรับนายสรายุทธหรือปอนราหูเศรษฐรินสมัครใจว่ารับได้รับได้กระทำการดังกล่าวมาแล้วจำนวนสี่ครั้งนะครับนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังได้อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดก็ประกอบด้วยรถเก๋งยี่ห้อ เอ็ม จี สีขาวทะเบียนงองูขอไข่ ห้าเจ็ดเก้าหก สงขลาหนึ่งคันรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สีเทาหมายเลขทะเบียนขอไข่ต่อเต่าหนึ่งสี่สี่สงขลาหนึ่งคันรถยนต์เก๋ง Honda Civic สีดำทะเบียนกไก่รอเรือ หกสองสามหก สงขลาหนึ่งคัน พร้อมทั้งอายัดบัญชีธนาคารจำนวนสามบัญชีซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้ในครั้งนี้ก็ประมาณสามล้านบาทครับครับในส่วนของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดหรือว่ากลุ่มผู้ที่มีธุรกิจสีเทานะครับรวมทั้งธุรกิจมืดต่างๆเนี่ยในการใช้ชีวิตของหรือว่าไลฟ์สไตล์ของพวกเขานะครับก็จะมีการซื้อรถหรูหรือว่าซื้อบ้านหลังใหญ่โตใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยนะครับเพราะว่าเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาโดยง่ายนะครับและสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทั้งสามคนนี้เพิ่งพ้นโทษจากคดีค้ายาเสพติดนะครับเมื่อพ้นโทษออกมาก็ กลับมานะฮะกลับมาเข้าสู่วงการค้ายาเสพติดต่อไปนะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าการค้ายาเสพติดคงจะสามารถที่จะทำเงินได้อย่างง่ายดายนะขอบคุณข้อมูลข่าวจากเฮียบุ๋มยะลานะครับติดตามรายละเอียดความเคลื่อนไหวเหล่านี้จากทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ